เอากราบนมัสการครับผม
อ๋อ เจริญพร เจริญพร
เอามาตามปู่ธุดงค์ริมโขงพี่น้อง เป็นจังไงบ้าง 931 บ่ปู่
อ๋อ นี่
ฮึยังก่อ 931 139 แม่นบ่ครับ
อ๋อ
ให้มางวดที่ผ่านมา เข้า 31 เข้าล่างตรงๆ แต่ว่าโค้งสุดท้ายบ่ได้ตามนี่ปู่
โค้งสุดท้ายถืกอยู่ รถเอาไปลงปฏิโมกข์
โอ้
ออกสามตัวเลย
หือ
ทะเบียนมัน 3659 เลย
3659
เออ
เลขออก 356
เออ
ถืกสามตัวพร้อม สองตัวพร้อมตัวนี้
ถูกสามตัวพร้อม สองตัวพร้อม
ป๊าดตัว บ่ได้ตามโค้งสุดท้ายปู่ มีแต่ว่า โอ้โธ่ เม็ดเดียว จอดเพิ่นว่า 319
มื้อนั้นมั่นใจแฮง มั่นใจอยู่เด้
ครับผม
เทิงมัก 68 มันบ่ มันเป็นเลข 8 เป็นเลข 5 จ้ะ
โอ้ ใช่ใช่ ปู่ให้สองตัวก็คือ 68 แต่ว่ามาเข้า 31 เนาะปู่เนาะ
เออ เข้า 31
โอ้ ล่างนี่ก็ ล่างก็มีในใจอยู่ 65 แต่ว่ามันออกแล้วก็เลยว่า 68 ติปู่
แม่น
โอ้
ลาวเหลืออยู่นี่
ได้ทั้งลาว ได้ทั้งไทย ได้ทั้ง 356 ได้ทั้ง 31
เออ แต่ว่าตัวเมื่อคืนนี่ย่านมันเลขใหญ่อยู่
หือ
ตัวเมื่อคืนนี่
ฝันแล้วบ่ปู่ นิมิตแล้วบ่
นิมิตแล้ว
เอาต่อ
เมื่อคืนนี่อีกนี่
ต่องวดมาแล้วครับผม สำหรับปู่ธุดงค์ริมโขงพี่น้อง ว่าจังไหนปู่ นิมิตจังไหน นิมิตจังไหนเนี่ย
นิมิตเห็นนั่น ผู้หญิงยกป้ายขึ้นให้มึงแล้ว
โอ้โธ่ ฮะ
เขาเจ้ายกป้ายขึ้นให้มึง
แม่ตะเคียนคือเก่าบ่ปู่ หรือว่าจังไหน คือไผมาทางไหนอีก
แม่นแม่น แม่ตะเคียนน่ะ
โอ้ แต่ว่าเข้าพรรษามานี่บ่ทันได้หลุดจักงวดเด้อปู่
บ่ บ่
เอาพี่น้อง ใครยังไม่ตาม ใครยังไม่เห็นคลิปนี้ ปู่ธุดงค์ริมโขงพี่น้อง เข้ามาหลายงวดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เนาะ งวดนี้ลองลุ้นลองเบิ่ง ปู่เพิ่น
ให้เพิ่นสับไปสับมาแน่เด้อ
เพราะว่าเลขออกสามตัวว่าหั่นติปู่ โอ้ ให้ไปกลับด้วย โอ้
เอา สิเอาหางเดียวเลยเนาะ
เขามาให้จังได๋สันปู
วันสุดท้ายเจ้าก็ดีทุ่ม
ก็จะตามให้โค้งสุดท้ายอยู่
มื้อนี้วันที่
โค้งสุดท้ายก็จะตามให้เหมือนเดิม <laughs> จะได้สามตัวเด้ปู
ได้จะได้
นิมิตจังไหนปูว่ามาก่อนดูว่านิมิตจังไหนให้ FC ไปพิจารณาใส่สมองจังไหนด้วย หาเพิ่นเอาไปแปล
เอา380
หือ
380
ปาโทสามตัวเลย
เออ380
อืม
ว่านี่ข้างล่าง มันสิตัดสินใจผิดบ่เนาะข้างล่างนี่เนาะ
อ้าวมันเป็นจังไหนปูที่ว่ามันคับคายคับคาบ่
เออ เอา62ไป
ฮะ
ข้างล่าง แต่ก็อวยหัวเลข6เป็นเลข9แน่ล่ะ
โอ้อันนี้ว่าจะเอาตัวไหนดีแท้
เออมันเห็นสร้างอ่ะนะสร้างแบบเขามาให้คนลอดท้องน่ะวันนี้เขาเขียนไว้ก้นมันน่ะนะ62
โอ้ตัวที่ปูเห็นชัดๆก็คือ62
เออ
อยู่ก้นช้าง
อยู่ก้นช้างเออกับมือนึงก็เห็นอยู่ใต้ก้นสาง
ฮะ
ใต้ก้นสางมือนึงอ่ะ
เอาไปเห็นอีหยังปูที่เห็นอยู่ก้นช้าง
อันแบบว่าเขาเจ้าเขียนไว้แบบว่าสร้างพศเท่านั้นเท่านี้นะเขียนไว้อยู่ก้นสางนั่นเป็นปูนน่ะนะ ปูนซีเมนต์แบบเขา
โอ
แบบเจ้าเฮ็ด้ จังสมมติว่าเจ้าเทพื้นห้องน้ำแม่นบ่
อ่ะครับผม
เจ้าสิเขียนว่าพศเท่านั้นเท่านี้แม่นบ่เจ้าสิเขียนไว้
เฮ็ดเป็นที่ระลึกไว้
เออวันที่เท่านั้นเท่านี้นี่มันเห็นแต่62แหม
โอ้ปูเห็นอยู่62อยู่สาง
เอออยู่ก้นสาง
อยู่ก้นสาง
เออ
อยู่ก้นบ่อละพี่น้อง
เออก้นบ่อละ
เขาเจ้าเขียนไว้
แต่ว่า3ตัวเมื่อคืนนี่บัก380
โอ้62นี่ ได้ต่องวด แต่ว่าล่าสุดเมื่อคืนได้สามตัวเลย
ไอ้ต้อง เออ
โอ้โธ
คืนนี่เห็น3ตัวเลย
มันจะจบข้าวแล้วเด้อปู่
จบข่าวแล้ว
เนาะ คันว่าจะสั่นเนาะ 380 ก็อย่าลืมตัดด้วยเนาะปู่เนาะ
เออ กับ 62
62 92
เออ
แต่ว่าเห็น
เอามันจังๆ เลย
เห็นชัดๆ ก็คือ 62
ตัวนี้ก็เห็นขาบอก 380 นี่
โอ้ 380 ก็คักเลย
เออ
โอ้
ยกใส่ป้ายได้ แต่ว่าก็อย่าลืมมัน 830 นั่นเนี่ยล่ะ มันกลับไปกลับมา
สลับกันเนาะปู่เนาะ
เออ
เอาตัดได้ก็ 80 38 พี่น้อง แล้วก็ 30 ค่าจับสองตัวเนาะ แต่ว่าก็
แม่น
ปู่บอกว่าให้สลับเนาะ ให้สลับด้วย
มันเลขมันเข้าอยู่เด้ เออ มันเกี่ยวเข้าทั้งเล่าน่ะ
380 ให้ ถ้าให้กลับ ให้ 083 สิบ่ปู่
830
โอ้ 830
เออ
ให้กลับอย่างนี้
แต่ว่าเขาออก 38 ก็สิได้อยู่ตัว 038 ก็ได้ มันอยู่ในสามตัวนี้แม่นบ่
ครับผม สามตัวก็ให้สลับเอา
สลับเอา
โอ้โธ่ ตัวนี้
ยองมันอยู่นี่นะ
สิยองได้บ่ปู่
เออ เพิ่นเคยให้เด้อยู่นี่ เจ้าแม่ เนี่ยเพิ่นก็ คือว่าเพิ่นศรัทธาเจ้าแม่มันทุกเพิ่นเขียน แกงข้าวให้กินคือมื้อเด้ แกงใส่จานใส่หยังไปถวาย เพิ่นก็มีศรัทธาคือความเชื่อเนาะ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะปู่เนาะ
เออ แต่ว่าเพิ่นก็ได้อีหลีเลยล่ะ ศรัทธาคือความเชื่อ
เขาเจ้าเพิ่นได้โชคได้หมานทุกงวดพร้อม
เออ ได้เงินซื้อที่ดอกที่ดินที่วัดหมู่นี่
โอ้ จนได้ซื้อที่เพิ่ม ซื้อที่ซื้อทางติปู่
โอ้ สร้างตลอกศาลา สร้างหยังมีแต่เงินเจ้าแม่แหล้ว
โอ้ ต้องมีจังซี่เนาะปู่เนาะ จังสิได้สร้าง
หลายอยู่
โอ้ จังสิได้สร้างได้เร็วได้สำเร็จไวเนาะปู่เนาะ
เออ
ต้องมีปัจจัยตัวนี้เนาะ
คือว่าข่อยสร้างส่ำนี้ก็พอแล้ว บ่สร้างอีกหรอก มีเงินส่ำนี้ก็พอแล้ว อยู่แบบสมถะ อยู่
อยู่แบบพอใจแล้วแม่นบ่ปู่
เออ
บ่เอา
อันนั้นแหละมันยุ่งมันยาก
บ่เอาอะไรมากมาย
เออ
โอ้
อันนี้ก็พอแล้ว พอได้โปรดญาติโปรดโยม
โอ้ ครับผม
ผู้ใด พอให้เพิ่นได้ทำบุญ
เอาย้ำอีกครั้งหนึ่งปู่ สามตัว
เอา 380
เอา38
แต่ว่าอัน ว่าพึ่งใจคอยก็มักพี่แล้วบัก830เลย
โอ้ตัวกลับติปู
คันมันก็วงกลมมันเท่าไหร่
เออ830นี่ตัวมักเลย
มักเลยมันเถอะ
โอ้
มันมักตลบหลังแม้ลางทีมัน เล่นมากลับเนี่ย
อืม เอา
โอเคโอเค
เอาขอบ
ได้เวลาพอดี
ครับผม เอาขอบคุณปูครับผม
รวย สุข เป็นแนวทาง
เอา
เอาไปฝันมึงฝันดีน้ำยองเลย
ครับผม
เจริญพรเจริญพร
สาธุสาธุครับผมเอาสรุปอีกครั้งหนึ่งปู่ธุดงค์ริมโขงพี่น้องเนาะเข้ามาหลายงวดติดแล้วน้องงวดนี้3ตัวให้ไปกลับด้วย เนาะ380ปู่ชอบมากๆก็คือ830เนาะถ้าตัด3ตัวออกมาเป็น2ตัวก็80 38เนาะ30 2ตัวนี้62โตเข่งเข่งโตนักนักว่าสั่นพี่น้องอย่าลืมกลับ92ครับขอให้เฮงเฮงปังปังทุกท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์มหาเฮงพาม่วนสวัสดีครับ